ポカリスエット。
โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา 1,800 ได้ถึง 12,000 FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมาก ๆ นะครับทุกคนสำหรับชาว PC และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile NBA UFC แล้วก็เกมกีฬาอื่น ๆ อีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับแล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line @richboy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
มีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะ วันนี้วันที่ 15 หรือวันที่ 14 เวลาเที่ยงคืนนะครับ พบกับ FIFA 22 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ได้มีโทเค็นมาใน SBC แต่มีมาใน Objective เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ และที่สำคัญมีแอนโทนีโมเดสเต้นะครับ แล้วก็มี Bundesliga Team of Season Challenge 2 ซึ่งอันนี้คือ เป็นซอง Premium Gold Pack ไม่มีคำว่า Player ผมข้ามเลยนะทุกคนข้ามเลย ก็มันคือซอง 24 rare 24 rare เอ้ย24 ใบ 7 rare ครับ โมเดสเต้นี่ เดี๋ยวไปดูกัน Work Rate High Low นะครับ แล้วก็ ค่าทำเท่าไหร่ดีกว่านะครับ stat ก็พอถูไถนะครับ แล้วก็ ใส่ Engine ก็น่าจะเก่งนะครับ ค่าทำเท่าไหร่ดีกว่า ค่าทำ84 กับ 85 จะทำมาเล่น quest ก็กระไรอยู่ใช่ป่ะ จะทำมาเล่น quest ก็กระไรอยู่ ผมก็ขอไม่รู้สินะ ทำมาเล่น quest ก็อะไรอยู่รอการ์ดแดงก่อนก็ได้ มีเวลา 12 วันโอ้โหให้เวลาเยอะมาก ถามว่าใส่อะไรดี วันนี้ผมคงไม่พาเข้า FUTBIN นะโมเดสเต้มันไม่ได้ อะไรมาก ส่วนสูง work rate เดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดเลย ก็เท้า 4 ใส่ engine แน่นอนจะกลายเป็นวิ่ง 96 97 นะครับ balance เต็ม Agility 93 Dribbling 93 ไม่น่าคล่องมากด้วย body type เขาแน่นอนหม่งมี skill มงแรงเยอะ ยิงคมแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆ โอเค ลิงไม่ยากด้วยนะครับ ลิงไม่ยากด้วย ผมมีเดียบี้มาแล้ว เดี๋ยวผมไปจัดทีมอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอัปเดต Objective ด้วย Objective เนี่ยมี Bundesliga ครับมาแล้วนะครับ ซึ่ง win แรกเนี่ยแค่ชนะ win ที่ 2 ชนะหมดทุกอันแหละ แต่ว่าอันแรกเนี่ยจะได้เป็น 80 บวก rare ซองลีกใหญ่นะครับ ก็คือซอง E F I G S สอง win แรกจะแบบนี้ win ที่ 3 เป็น Player Pick แล้ว และได้โทเค็นมาด้วยนะครับ โทเค็นนี้เนี่ย จะได้มาพร้อมกับ Player Pick Bundesliga Player แบบ 3 เลือก 1 80 บวกด้วยนะ 80 บวก Bundesliga มีลุ้นตัวเทพอยู่ แล้วก็ที่สำคัญ win ต่อๆไปเนี่ยเป็น 80 บวก Player Pick Bundesliga ทั้งสิ้น ลามไปถึง win ที่ 7 เป็น 84 บวกแต่แค่ 2 ใบนะครับ หวานเจี๊ยบจริงๆ ผมต้องทำให้หมดนะครับ อันนี้ผมชอบมาก แล้วก็เล่นต่อไป win ที่ 8 จะเริ่มเป็นกลับมาเป็นซองนะครับ Premium Gold Player Premium Gold Player พอพ้น win ที่ 9 ไปเป็น win ที่ 10 เป็น Mega Pack Mega Pack win ที่ 11 แล้วหลังจากนั้นเป็น 84 บวก Player Pick อีกรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นการันตีบุนเดสลีกาเหมือนกัน ถ้าเล่นทุกคนเล่นจนถึง 12 win เนี่ย อาจจะมีเสี่ยวได้ Team of the Season บุนเดสแล้ว โดยที่ไม่ต้องเปิดแพ็คเลยก็ได้นะครับ พอ win ที่ 13 เสร็จปุ๊บ 14 ก็จะได้เป็น Prime Gold นะครับ แล้วก็รับ rare player แพ็คละ 50,000 ไปถ้าเล่นครบทุก win ถามว่าโหมดนี้เข้ายังไงกดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยนะครับ กดสามเหลี่ยมเข้าไปเลย มันจะเหมือนพรีเมียร์ลีกครับ ตรงที่ว่าบุนเดสลีกาครับ มันต้องจัดทีมบุนเดสลีกา18 ใบเท่านั้น นะครับ ซึ่งผมไม่มีตัวเลย แต่ผมเปิดได้ เดียบี้ตอนช่วง เขาเรียกว่าอะไร ช่วงเปิดแพ็คไอเปิดแพ็คเพิ่งเสร็จ ก็เลยได้เดียบี้มา เป็นกำลังหลักเลยก็ว่าได้ เพราะตัวอื่นผมไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยฮะก็คือมีแค่นี้เลยนะครับ การ์ดทองผมซุยหมดแล้ว ชูเล่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ชูเล่ก็ยังไม่ได้ทำ มีแค่นี้เลยนะครับ มีแค่นี้เลย ถามว่าไหวไหม ก็เล่นได้แค่วันละ3 win ต้องเน้นหน่อยนะครับ ต้องเน้นหน่อย โดยผมก็จะ ใช้ทีมนี้แหละลุยนะครับ ในไลฟ์ถามว่าเล่นยังไงดีพี่ก็ เน้นปีกเร็วใช่ไหมแล้วก็ตามไงก็ตามกันนะครับ ผมจะใช้ ซาเน่แล้วก็ ทางฝั่งของ เดียบี้เป็นตัวหลัก ถามว่ามีข้อแนะนำอะไรไหมพี่ มี เห็น Catalyst ที่ซ้ำเยอะไหมเราจะมีเคมีนี้เยอะ เราใช้วิธีการ เอา Catalyst เนี่ยใส่ให้กองหลังเราไป นะครับ ผมยังทำชูเล่ไม่เสร็จ กลัวชูเล่วิ่งช้าก็เนี่ยครับ ใส่ Catalyst ไป ไม่เปลืองเพราะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เนี่ยทับโซบ้า ใส่ Catalyst เข้าไป นะ มันเปลืองใช่ป่ะชาโดว์ ก็ใส่ Catalyst แทนนะครับ ใส่ Catalyst แทน เสร็จตัวลุกก็ จะใส่ Catalyst ด้วยก็ได้นะครับ ทีเนี้ยกองกลาง2ตัวก็ใส่ Catalyst ให้หมดนะครับ ใส่ Catalyst ให้หมด ผมไม่มีก็ แล้วมันก็จะวิ่งช่วยเราได้นะครับ มันจะวิ่งช่วยเราได้ แล้วก็ใส่ไป ครับมีวิสเซลมี ไลเมอร์เอาล่ะผมได้แล้วนะผมได้สี่หน่อแล้วส่วนผมมีอะไรเยอะเนี่ย ผมมีเห็นปะผมมีสมอเยอะ ผมก็จะใส่ในส่วนของสมอลงไปให้กับแบ็คผมนะครับ ซึ่งแบ็คขวาผมไม่มีอีก ก็ใช้เตโอไปนะครับ ก็เนี่ยกันเตอร์เนี่ย ก็ใส่สมอไปประหยัดนะครับประหยัดก็ใส่สมอไป แล้วแต่เลย เพราะว่าภาคนี้มันไม่แพงแล้วทุกคนเปิดได้เยอะก็ใส่ไปใส่เคมีให้นักเตะซะหน่อยนะครับ เสร็จแล้วพวกตัวลุกอ่ะทุกตัวลุกก็จริงๆก็ควรจะใส่วิ่งอะแหละนะแต่ว่ามันด้วยความที่มันไม่มีเคมีนะครับ มันไม่มีเคมีก็เพราะเปลืองก็ไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวบี้ผมเร็วอยู่แล้วผมก็จะใส่ในส่วนของ อาจจะเป็นเดดไออะไรเงี้ยให้มันจ่ายบอลดีด้วย ยิงดีด้วยนะครับ บอลเล่ดีด้วยอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นทุกคนลองจัดกันดูนะคำแนะนำก็คงประมาณนี้ยังไงเจอใหม่คลิปหน้าผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย